สวัสดีครับ มีรถเข้ามาใหม่วันนี้สองคันนะครับ ตัวนี้จะเป็น Honda Phantom กุญแจบนนะครับ เป็นรถแต่งแนวคัสตอม นะครับ คันนี้เป็นรถที่ร้านผมเคยทำขายไปเมื่อประมาณน่าจะ เจ็ดแปด ปีที่แล้วนะครับ ขายไปนานมากแล้ว สภาพก็คือ สีไม่สวยแล้วแหละ มีตำหนิ ตามการใช้งานแล้ว แต่ทรงยังเป็นทรงเดิมนะครับ ล้อหน้าหลังใหญ่ เปลี่ยนท่อ เปลี่ยนบังโคลนนะครับ ดูคลาสสิกนะครับคันนี้ เดี๋ยวผมขอเช็คแล้วก็ แจ้งราคาอีกทีนะครับ อาจจะทำสีใหม่ด้วย แต่เครื่องยังดีนะครับ เนี่ยเนี่ยดีมากเลย เสียงเงียบมากครับ อ๋อเขาถอดไส้ท่อออก จริงๆมันไม่ได้ดังขนาดนี้ เดี๋ยวใส่ไส้ท่อใหม่ได้ แล้วก็ อีกคันหนึ่งนะครับจะเป็น ซี บี อาร์ นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ลูกค้าเอามา turn กับแฟนทอมไปใช้นะครับ สภาพ โดยรวมดีมากนะครับ สภาพสียังยังโอเคอ่ะ เดี๋ยวผมล้างแล้วก็ขี่ test ก่อน เดี๋ยวค่อยลงขายอีกทีนึง ส่วนใครชอบก็ ติดต่อมา เข้ามาดูก่อนได้นะครับผม โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ สภาพดีนะครับ สียังโอเค ลองฟังเสียงดูครับ เป็นระบบหัวฉีด เครื่องก็โอเคนะพอได้ มีเสียงนิดหน่อย โอเค เครื่องไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ เสียงนิดหน่อย ก็ใช้งานทุกวัน